Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World The Game Season 3นะครับผมก็กลับเข้ามาแล้วกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์สุดแสนจะยิ่งใหญ่บนมือถือนะผมนะก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันเลยนะเพราะว่าไม่ว่างจริงๆนะครับผมก็ต้องขอโทษน้อง FC ทั้งหลายด้วย วันนี้ก็กลับมาแล้วนะสำหรับพี่ป๊อปนะผมนี่ก็ไปดูแพ็กกันดีกว่าว่าวันนี้จะมีแพ็กอะไรที่น่าตื่นเต้นแล้วก็เร้าใจหรือเปล่านะผม ก็อย่าลืมนะลีกเย็นนี้แล้วนะผมเหลือเวลาแค่ 10 ชั่วโมงกับ29 นาทีนะผมนะกับลีกที่ทุกคนรอคอยนะผมนั่นคือเจ้าคอมปี้พิฆาตนะผมหรือคอมซอฟนาทัศน์ของเรานั่นเอง <laughs> ลีกนี้เรียกว่าต้องปวดหัวยับอะต้องเรียกว่ายับเลยทีเดียวนะผมเพราะว่ามีการกำหนดด้วยนะในการใช้ทรัพยากรต่างๆนะผมนั่นคือใช้การ์ด Jurassic นะผมออการ์ดนะผมนั่นก็คือจะใช้ไดโนเสาร์ประเภทอะไรก็ได้นะผมแล้วก็ใช้การ์ดระดับไหนก็ได้นะผมแล้วก็maximum level +1นะผมต้องมีเลเวล1ขึ้นไปนะผมแล้วก็การ์ดไฮบริดอะไรก็ได้นะผมแต่ที่สำคัญที่สุดเลยและคิดว่าน่าจะเดือดอย่างแน่นอน แล้วก็ปวดหัวอย่างแน่นอนนั่นคือสามารถใช้การ์ด mod ได้นะผมนั่นก็คือการ์ด mod ก็คือการ์ด skill อะทุกคน <laughs> เรียกว่าเดี๋ยวใส่ skill กันมั่วตัวถั่วงาไปหมดอะวันนี้อะการ์ด skill เราก็จะได้จากตรงนี้นะผมนะเดี๋ยวผมจะทำการซื้อการ์ด skill ให้ดูสักหนึ่งครั้งกันแล้วกันนะผมเดี๋ยวใครจะไม่รู้นะว่าเราจะได้การ์ด skill ยังไงนะผมตุ๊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 ขอแพ็กการ์ดแล้วกัน ก็ลีกนี้อาจจะไม่ได้ตัดสินกันที่ตัวจำนวนไดโนเสาร์อย่างเดียวนะผมอาจจะตัดสินกันด้วยที่จำนวนการ์ด mod นะครับผม <laughs> เรียกว่าใครมีการ์ด mod ฝั่งกันก็มีสิทธิ์ได้เปรียบฝั่งตรงข้ามเยอะแยะมากมายเลยผมไหนไปดูการ์ด mod ของผมหน่อยดีว่ามีเยอะแค่ไหน ตอนนี้เกมก็อัปเดตมาใหม่นะผมดังนั้นก็ออกจะ bug ๆหน่อยๆนะผมกดติดมั่งไม่ติดมั่งทุกคนก็ต้องทำใจนิดนึงนะการ์ด mod ผมก็พอมีนะผมโอเคก็ยังพอไหวอยู่ <laughs> น่าจะพอสู้ได้โดยเฉพาะการ์ด nerf แม่งเยอะมาก <laughs> ไม่รู้จะเยอะไปไหนมี110ใบอะทุกคน แล้วก็การ์ดห้ามเปลี่ยนออกโอ้โหไม่สำคัญเลยเนี่ยการ์ดพวกนี้เฮ้ยอันนี้ก็เยอะอยู่นะอุ้ย165ใบเลยเหรอ อะไรจะเยอะขนาดนี้ไหนตีทะลุโล่ดิอุ้ย178เลยเหรอโอ้โห โล่ก็เยอะนะ183โอเคก็น่าจะไหวอยู่ในการสู้ศึกครั้งนี้นะผมอ่ะเช้านี้ผมก็จะเล่นอะไรที่มันง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะผมเพื่อเป็นการอุ่นเครื่อง <laughs> มีทั้งเสือทั้งเต่าเลยว่ะก็ตอนนี้ Cat of Titan ของผมก็ทำการเปิดแล้วนะผมก็จะตีในอีกไม่กี่อึดใจเนี่ยทุกคนก็รอคอยกันไปก่อนนะผม ก็ยังไงฮะอยากผมเห็นผมตี Cat of Titan ยังไงก็ฝากสนับสนุนกด Subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะผม <laughs> อ่ะมา เล่นว่าตีทั้งเสือทั้งเต่าเลยดีกว่าแต่ว่าเราจะเอาตัวไหนดีก่อนผมว่าเอาเสือก่อนดีกว่านะ ตอนนี้ก็มีไดโนเสาร์เข้ามาใหม่มากมายเลยนะผม ก็เรียกว่าหลายตัวเลย ก็ผมคิดว่า season pass เดี๋ยวพูดถึง season pass ก่อนลืมไปเลยนะผม ก็ใกล้จะหมดแล้วนะผมเหลือแค่ 12 ชั่วโมงกับ 12 นาทีเท่านั้นนะผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะผม ก็ ชื่ออะไรวะ <laughs> โบเนต บูเนต ก็เป็นตัวใหม่ในซีรีส์ Camp Cretaceous ช็อตนี่ป่ะนะ มันชื่อ Showdown Shot อะไรสักอย่างนี่แหละ ภาคใหม่ล่าสุดนะผม <laughs> ชอย Showdown Shot อะไรของมึงวะ โอเค ก็ผมคิดว่าตัวที่จะเข้ามาน่าจะเป็น ไดอาโบ เซราทอปนะผม แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามา อีกหลายตัวเลยนะ พูดตรงๆเลยนะ หลายตัวเลยนะ มี ฟูคุอิแรปเตอร์ด้วยป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่เห็นแวบๆนะผม แล้วก็จะมีค้างคาวน้อยๆ3ตัว แต่ยังไม่เข้ามาในเกมตอนนี้นะ แต่ว่ามีแผนว่าจะเข้ามานะผมอ่ะ มาตีเสือกันก่อนดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆนะผม เสือนี้เล่นไม่ยากอ่ะ เดี๋ยวเราใส่ให้สุดใส่ให้เต็มไปเลย ไหนๆก็ไหนๆนะผม ผมจะเอาเป็นหมีไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน แล้วก็ไม่เอาดีกว่า ผมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวพอมันเปลี่ยนมาใช่ไหม มันเปลี่ยนมาผมก็จะฟั่มมัน ด้วย ตัวไหนดีวะ <laughs> จะเอาตัวไหนไปฟั่มมัน ตัวนี้ละกันสัตว์ประหลาดนะผม แล้วก็เอา ไม่ได้เลยคางทูมไปนะผม น่าจะไม่ยากแล้วแหละ มาลุยกันดีกว่านะผม ก็เรียกว่า 300,000 บาทเอง ก็ถือว่าเป็นการฟาร์มไปในตัวนะผม ผมไม่กลัวมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเปิดฉากเลย <laughs> วันนี้แหละฉันจะเป็นคนลุกไล่พวกแก ยังไม่มีทางให้พวกแกมาลุกไล่ฉันนี่นะ เอาเด้เป็นไงล่ะ <laughs> เป็นแรดเลยจะมาสู้กับฟาง มันน่าจะสู้ได้นะ ถ้าพูดถึงตัวแกร่งที่ไหนเลย มันไม่เปลี่ยนตัวด้วย อย่างนี้ก็ได้ดิครับ จัดไปดิครับ จะไปกลัวเกงทำไมอะสภาพนี้ เรียกว่ากระแทกให้จุก เอาให้ตาย เอื้อ เรียบร้อยลงไปนอนกองมาเลย <laughs> กีตาร์เธอเรียนตัวที่2ตัวนี้เลเวล 40 เลยนะ แต่ว่า damage น้อยนิดจัดๆมา ดูซิว่าจะทำอะไรเราได้ โจมตี2 โอ้โห ได้แค่นี้เองเหรอ ตีว่าก็ไม่เปลี่ยนซะงั้น <laughs> ไม่เปลี่ยนก็เสร็จเอาสิครับ โจมตี 1 2 3 นะผม เฮ้ย มันก็ไม่เหลือ stack เลยนี่หว่าทำไมโจมตีเยอะขนาดนี้เรา แต่ช่างมันนี่นะ ก็ตายอยู่ดีนะผม <laughs> มาเดี๋ยวแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ แอนดูซาคัส แกจะทำอะไรได้ เหลือตัวคนเดียวแล้ว เก็บ stack ไว้ให้เยอะสิครับ อย่างนี้ อาการนี้จริงโจมตีก็น่าจะล้มได้นะ แต่ว่าเราเป็นคนดีไง <laughs> เราเป็นคนดีไง เราจะไม่ล้มมันง่ายๆ เพราะว่าต้องใช้ไม้ตายเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> อ่ะวนครับ น้อง FC หลายคนเลยนะ ถามว่า ป๊อปเลิกทำคลิปแล้วหรือครับ ยังไม่เลิกทำนะผม ไม่ว่างเฉยๆ <laughs> ไม่ว่างเฉยๆนะผม เพราะว่าต้องไปทำมาหากินซะหน่อยนะผม ไม่งั้นไม่มีอะไรแดกกันทุกคน <laughs> ตายนี่นะ ตายไหม <laughs> คำรามใส่เข้าไปเรียบร้อย 14,000นะผม ก็เป็นเหตุผลเหมือนกันที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นนะผม ก็เผอิญว่ารายได้จากตรงเนี้ยผมยังน้อยอยู่นะผม ก็ยังเป็นรายได้หลักไม่ได้นะผมทุกคน <laughs> ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากดูคลิปไดโนเสาร์จากผมเยอะๆนะ อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม ขายไป3ทีแล้วมัน <laughs> มึงจะขายเยอะไปไหนเนี่ย เอาตัวไหนดีวะ โอ้ตัวเราเป็นเยอะแยะไปหมด เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน ได้แล้วได้แล้ว เชื่อดิ สู้ได้ มันไม่ได้นะ <laughs> มันไม่ได้นะ มันแพ้ธาตุนะผม ผมลืมไป เราจะต้องเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งก็แล้วกัน เฮ้ย มันก็เปลี่ยนหนีอะดิ มันไม่ได้อะ เราไม่อยากให้มันเปลี่ยนหนี นี่ก็ถูกต้องแล้ว เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะ ไม่ให้มันเปลี่ยนหนีนะผม พอจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องมีไฟสักตัวหนึ่ง แค่นี้ก็สวยโลนแล้ว ทีนี้มันก็เปลี่ยนหนีไม่ได้ แล้วเราก็ต้องมี น้ำแข็งอีกแล้วสินะ นี่ โอเค เฮ้ย ไม่ใช่น้ำแข็งดิ <laughs> เราต้องมีใบไม้ โอเค มา ลุยกันดีกว่านะผม ก็โทษทีเพลินผมเพิ่งตื่นนะผมก็เลยมึนๆนิดหน่อย <laughs> ไม่เรียกว่ามึนนิดหน่อยอ่ะ มึงมึนเยอะเลยอ่ะ โจมตีเท่าไหร่ดี เราคิดถึงเรื่องโจมตีอ่ะ คิดดู <laughs> ไม่โจมตีเลยนะผม ผมคิดว่าชนะได้สบายๆ ดังนั้นเก็บ stack ให้เพื่อนดีกว่า แล้วมันโจมตีมันแพ้เลยอ่ะ <laughs> โจมตีจริงๆด้วย โดนเข้าไปนะผม ผมมีเลือดแค่800เอง โอ้โหเอ้ย เราโจมตีหนึ่งก็สบายแล้วเนี่ย โจมตีหนึ่งนะผม แล้วเหลือไว้เพื่อน2โอเค เพราะว่ามันธาตุเสมอ damage มันเยอะเท่าไหร่นะผม 600ได้มั้ง ไม่ถึง <laughs> 328 กูก็นึกว่า600อ๋อเด้มา <laughs> กิฟโทดอน แกต้องพ่ายแพ้ฉันอย่างแน่นอน โจมตีหนึ่งนะผม เราเล่น deck เร็วไง เพราะเดี๋ยวเราต้องตีแพ็คหนึ่งนะ สบาย โจมตีหนึ่ง 2 แสบนะผม แล้วก็เหลือไว้2เอาคำรามไว้ อย่าไปยอมแพ้มันไฮยีโดดอน นี่นะกระชากเข้าไปนะผม ตายไปอีกหนึ่ง <laughs> เหลือแกตัวสุดท้ายแล้วสินะ ส่งการ์ดเสือมาซะดีๆ อย่าต้องให้มีน้ำโห อย่าต้องให้ออกพลังเยอะ โจมตีไหมโจมตี3นะผม ใส่สุดตัว กลัวที่ไหนอะ <laughs> โอเค มา สุดท้ายแล้วนะ ฉันจะขยี้แกอยู่นี่แหละ จัดการมัน จริงๆเอาไฮยีโนดอนมาตัวเดียวก็จบแล้วมึงเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะผม โอ้โห ชนะแล้ว วู้ฮู้ เดี๋ยวแจม ภาพหน้าปกใหม่โคตรจะสวยเลย เดี๋ยวผมใช้ภาพหน้าปกใหม่ดีกว่า <laughs> เป็นภาพหน้าปกคลิปดีกว่านะ ก็จะเป็นเจ้า สกอร์ปิเล็กเจน2มา อุ้ยได้650บอลลักมาสุเพียไรออน วู้ฮู้ แล้วก็ เนี่ยผมรอแพ็คนี้ไงทุกคน มันก็ไม่ยอมมาลดราคา JW ให้ผมสักทีนะผม มีแต่ลดราคาแบงค์เขียวนะผม ซึ่งผมจะไม่ไปเสียแบงค์เขียวกับเรื่องพวกนี้นะผม <laughs> เล่นสู้ในลีกปลดล็อกดีแฟนะผมทีแรกอ่ะผมตั้งใจเก็บแบงค์เขียวมาเพื่อที่จะเปิดแพ็คการ์ดเนี่ยทุกคน แต่ตอนนี้เราก็ได้รู้ซึ้งว่าเปิดแพ็คการ์ดมันจะดีถ้าเราปลดล็อกได้ไง มา อันสุดท้ายนะผม <laughs> เรียกว่าเฮ้ยเราเล่นอะไรที่มัน <laughs> เอาดิไป3ตัวเลยอะ ดูดิว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม จริงก็เอามาตัวเดียวก็พอแล้วเสือกเล่นเอาโรมิโอมา3ตัว <laughs> เอามาทำไมต้อง3ตัวเนี่ยโจมตีอย่างเดียวเราจะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้น เรียกว่าต่อให้นี่นะเอาแน่ <laughs> นี่เม็กเจ็บจุกนะสิท่าเจอรีเจนระดับ2เข้าไปโดนมันงาบนี่ก็เจ็บเหมือนกันนะอุ้ยโจมตี2โอ้โหใส่กันยับ แต่ก็บอกอยู่แล้วว่าฉันจะไม่ถอยจะไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นมันเป็น challenge ไง challenge นี่ <laughs> จริงอย่าเรียก challenge เลยต้องเรียกว่ารังแกกันจัดๆมา274นะผมตัวนี้ แต่ว่าเลือดเยอะไง 1,700เลยนะผมโอเคโจมตีหนึ่ง ผมว่ามาตัวเดียวก็พอแล้วมั้ง <laughs> เฮ้ยมีเม็กตัวสุดท้ายอยู่นะโจมตีหนึ่ง2 3นะผมแล้วก็เหลือ1โอเค จัดการมัน โรมิโอ ไม่นะกระชากวิญญาณไป2ตัวแล้วว่าเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะผมเสร็จโกงานนี้ ขนาด level max แกยังสู้ฉันไม่ได้แล้วเลเวล38แกจะสู้ฉันได้ยังไง <laughs> จริงป้องกันเราไม่ตายด้วยเนี่ยแต่เราไม่ป้องกันนะผมเพราะว่าใจมันไม่แน่พออุ้ยใจมันแน่วะ <laughs> โอ้โห แต่ว่าเราจะไม่ป้องกันไงผู้ที่เหนือฝ่ายป้องกันทำไมอ่ะโอเคตายซะอย่าอยู่เลยเมกาโลดอน <laughs> เสร็จฉันละงานนี้ไม่แน่ตายไหม อ่ะก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมพูดนู่นพูดนี่นะผมคิดว่าคลิปวิดีโอไม่น่าจะยาว <laughs> อาการนี้มันจะไปยาวได้ไงทุกคนรู้สึกเหมือนรังแกจะจัดขอเต่าอีกตัวก็แล้วกันอุ้ย อย่างนี้ค่อยสู่สี่หน่อยสู่สี่แล้วมั้ง <laughs> เอาเต่าไปตัวหนึ่งก็แล้วกันเอาจบให้เร็วเลยนะจบให้เร็วจบให้ไว แล้วก็เราไม่ใช้แล้วเนี่ยใช้แม่งให้สุด <laughs> มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดโอเคมาลุยกันดีฝ่ายนะครับผม ก็ไม่แพงมากนะ 450,000 นะผม ตอนนี้เงินก็เป็นสิ่งที่หาไม่ยากเท่าไหร่ เข้าแบงค์เขียวนะผมโจมตีเลย เราไม่ใส่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหัวฟงไฟ <laughs> ตบเปี้ยงก็ให้เป็นไงล่ะ ก็เราแย่งเต่ามันใช่ไหมเราก็เลยเอาเต่ามาเล่นนะผมแต่ว่าไม่ได้แย่งตัวนี้นะ <laughs> ตัวนี้เนี่ยต้องไปเปิดได้เอานะผม ก็ JW ตอนนี้ผมก็100,000แล้วอย่างที่พูดนะผม แต่ว่าก็ยังรอคอยอยู่ รอคอยโอกาสอยู่ <laughs> รอคอยโอกาสอันแสนน้อยนิดเหลือเกิน เมื่อไหร่มึงจะลดสักที เหมือนมึงแกล้งกูไงไม่รู้ เมื่อกี้ถ้าผมโจมตีมันก็ตายเลยนะ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนตัวเดี๋ยวไม่เท่ <laughs> เดี๋ยวไม่ได้โชว์ทุกตัวนะ ให้มันรู้กันว่าGiant Squid ของผมนี่มันรุนแรงแค่ไหน เอ้ย มันกล้าตีสวนว่าใจมันได้ โจมตีหนึ่งนะผมแล้วเหลือไว้เพื่อนหมดเลย <laughs> ตายซะเถอะ ไม่นะทำให้ฉันเป็นรอยยังทำไม่ได้เลยทีเดียว อุ้ย700เลยนะ แต่เราไม่ป้องกันไง จะป้องกันทำไมอะ <laughs> สุดจัดอย่างเราไม่จำเป็นต้องป้องกันใดๆทั้งนั้น โดน3นะผม ไปดิครับ 3,000 <laughs> แต่มันก็หมด stack ไปแล้วยิ่งเล่นง่ายจะจัด <laughs> เราจะเหลือฮีโนดัสหรือรอบสังหารด้วยผมว่าเหลือ อุ้ยสงสัยเหลือหมดอะทุกคน เหลือรอบสังหารไว้อะ เพราะผมไม่มั่นใจมันว่ามันโจมตี4มันจะตายหรือเปล่านะผมเพราะว่าตัวนี้ยังมีแค่200 <laughs> แล้วเลเวลเท่ากันนี่ไง243ผมว่าไม่ตายแน่ๆฮีโนดัสเป็นพระเอกชัดๆงานนี้มา โจมตี2มีกักด้วย <laughs> จะเก็บกลับบ้านไปไว้นับแต้มใช่ไหมได้เดี๋ยวฉันจะจัดให้แกเองเจ้าหัวไฟ เนสซี่ทะเลเหนือมันใช่ไหมใช่หัว <laughs> หัวมันไฟลุกอยู่แล้วล่ะแต่ไม่คงไม่ใช่เนสซี่ทะเลเหนือหรอกตายอย่าอยู่เลยนี่นะเอาเดี๋ยว16,000ลงไปนอนกองนะผมบอกดีๆก็ไม่ฟังนะไม่ส่งการ์ดมา <laughs> โอเคก็ได้แล้วนะผมสำหรับเจ้า PS Pro Derma นะผมปัดโอ้โหเงินล้วนๆ <laughs> โอ้ยให้เป็นอย่างอื่นก็ได้ PS Pro Derma วันกูชอบตรง JW นี่แหละ325นะผมโอเค ตื่นปลดล็อกเต่าหางยาว <laughs> อ่ะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะผมก็ต้องรอแพ็คในวันพรุ่งนี้เอ้ยมีปลดล็อกเต่าอีกเหรอ <laughs> อีก6วันข้างหน้านะผมเฮ้ยอุ้ยมีบอสโดโด้ด้วยนะ มาแล้วว่าโดโด้สังหารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่คือ-1นี่คืออะไรอะ เจอลิซิโนซอรัสเจน2มีแล้วแต่ว่าแบงค์เขียวก็ต้องมาว่ะอุ้ย Cat of Titan มันวางแล้วนะโอเคทุกคนอุ้ยผมเพิ่งจะมาดูนะเนี่ยเพราะผมเพิ่งเปิดเข้ามานะ ดูลีกหน้าดิมีตัวอะไรวะ <laughs> น่าสนใจลีกหน้าเนี่ยแหละตัวอะไรวะดูสิ6วันนี่แหละ6โอ้ยยังไม่ลงนะ ยังไม่ลงครับยังไม่ลงทุกคนแต่ว่ามีบอสโดโดแน่นอนนะที่เห็นนะผมโอเคถ้างั้นวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะผมเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เริ่มจะยาวนานไปแล้วนะผมแล้วก็ทำการวอร์มเครื่องเรียบร้อยแล้วทั้งสัตว์โลกล้านปีแล้วก็ สัตว์น้ำนะผมก็เย็นนี้ก็อย่าลืมนะไประเบิดความมันกันนะสำหรับเจ้าคอมปี้พิฆาตนะผมกับลีกประจำสัปดาห์แต่ก่อนจะถึงนั้นเดี๋ยวผมต้องตี Cat of Titan ก่อนรู้สึกว่ามันไม่ได้จริงว่ะมันต้องเอาซะหน่อย <laughs> ไปจริงแล้วนะก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่ดูคลิปวิดีโอของผมนะผมไปจริงละ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> บัตไฟ